ผมจะออกค้นหาดาวในฝันจนกว่าจะพบ มันซุกอยู่ในลิ้นชักแห่งความไร้เดียงสา ห่อหุ้มด้วยผ้าพันคอแห่งความอัศจรรย์ หากคุณอยากทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ให้ย้อนมองดูตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงมันซะ นิสัยของผมเนี่ย อะไรที่โลกแฟชั่นบอกว่าไม่ ผมยิ่งจะทำ ความเท็จเหมือนการวิ่งระยะสั้น แต่ความจริงเหมือนการวิ่งมาราธอน ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงจะเป็นผู้ชนะในมาราธอนครั้งนี้บนชั้นศาล แค่คิดว่าจะทำให้ดีเท่าคราวที่แล้วนั้นยังไม่ดีพอ การศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคือการได้เห็นผู้แตกฉานในสาขาวิชานั้นๆ รังสรรค์ผลงานให้ดู แค่การเกิดมาบนโลกโดยรู้ว่ายังมีคนที่รักคุณและจากโลกนี้ไปในแบบเดียวกัน เพียงเท่านี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตระหว่างนั้นก็พอจะกัดฟันสู้ต่อไปได้ เวลามีคนถามว่าผมทำเพลงยังไง ผมมักจะตอบว่าก็แค่ลงไปเดินย่ำมัน เหมือนเวลาคุณเดินลงไปบนลำธารรับรู้ถึงกระแสน้ำที่หลั่งไหล นั่นแหละเพลงมันอยู่ในนั้น ดวงดาราไม่เคยตาย มันแค่แปรเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มและลีลาศแห่งชีวิต ผมเกลียดมากเลย ไอ้พวกร้านขายสัตว์สตาฟบ้าบอทั้งหลายเนี่ย ถึงยังไงผมก็จะไม่หยุดช่วยเหลือและมอบความรักให้แก่เพื่อนมนุษย์ ตามคำสอนที่พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้ ว่ากันว่าการเลี้ยงลูกก็ไม่ต่างจากการเต้น คุณก้าวหนึ่งก้าวแล้วให้ลูกของคุณก้าวตาม ผมก็ไม่ต่างจากคนอื่นหรอก ผมก็มีเลือดมีเนื้อเหมือนกัน แถมยังเป็นคนเขินง่ายซะด้วย ชีวิตคือเสียงเพลง ทุกอย่างเริ่มจากโลหิตที่เริงระบำอยู่ในเส้นเลือด ทุกชีวิตต่างก็มีจังหวะของมัน แล้วคุณล่ะ ได้ยินเสียงเพลงของคุณหรือยัง พวกเราทุกคนคือผลผลิตของสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในวัยเยาว์ ถ้าเราบอกให้คนในฮอลลีวูดที่ไปทำศัลยกรรมไปพักร้อนแล้วก็ทั้งเมืองคงจะกลายเป็นเมืองร้าง ถ้าเป็นเรื่องงานแล้ว ผมเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงมาก เวลาจะทำอะไรสักอย่าง ผมจะเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุ่มเทวิญญาณลงไป สละชีวิตเพื่อมัน นั่นแหละตัวผม เรามาบูรณะโลก ทำให้มันดีขึ้น เพื่อคุณและผมและมวลมนุษยชาติ มีผู้คนมากมายกำลังล้มตายจากไป หากคุณห่วงใยต่อชีวิต จงทำให้มันดีขึ้นเถิด เพื่อคุณและผม ผมเป็นคนเสพติดความสมบูรณ์แบบ ผมทำงานจนกว่าจะลงไปกองกับพื้น โลกใบนี้คือการเริงระบำของพระเจ้าผู้สร้างโลก บรรดานักเต้นต่างเกิดและดับลงในพริบตา มีเพียงท่าเต้นเท่านั้นที่จะยังคงอยู่สืบไป คราวนี้ล่ะ